บรรยากาศฝนตกๆอย่างนี้ มาทำแกงป่า ร้อนๆสดกันนะครับ วันนี้ก็จะมาทำแกงป่าหมูเด้งนะครับ วัตถุดิบก็มีใบกะเพราพริกแดงกระเทียม พริกแกงเผ็ดนะครับ มะเขือและที่ขาดไม่ได้เลยคือหมูเด้งของเรานะ เริ่มขั้นตอนการทำ ใส่น้ำมันลงในกระทะแล้วก็เอาพริกแกงเผ็ดลงไปคั่ว นี่นะครับคั่วให้มัน จนกลิ่นหอมเลยนะ แล้วก็พอกลิ่นหอมแล้วก็ใส่กระเทียมกับพริกแดงที่เราเตรียมไว้ ผัดให้เข้ากันให้ มันออกกลิ่นหอม จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไป อันนี้ ผมกะเอง ก็ไม่รู้ไม่มี <coughs> ไม่ได้ชั่งในตัวเหมือนกันนะครับกะเองว่าประมาณนี้ หลังจากใส่น้ำเปล่าลงไปแล้วก็คนให้พริกแกงกับน้ำเปล่าเข้ากันสักหน่อย แล้วก็ทิ้งไว้ให้มันเดือด พอเดือดแล้วทีนี้ก็ มาเตรียมหมูเด้ง ตักใส่ลงไปแล้วตัก ชิ้นใหญ่ๆหน่อย มันจะได้อร่อย กินเต็มปากเต็มคำหน่อยนะครับ จากนั้นก็ทิ้งไว้ให้หมูเด้ง เราเดือดสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่มะเขือลงไป เสร็จแล้วก็คนมะเขือให้เข้ากันกับ น้ำสักหน่อยนะ จากนั้นก็มาปรุงรสน้ำปลาน้ำตาลทรายแล้วก็ผงชูรสแค่นั้นนะ ผมลืมถ่ายมาขั้นตอนสุดท้ายคือใส่ใบกะเพรา ครับเป็นอันเสร็จสิ้นเป็นยังไงครับหน้าตาน่ารับประทานไหมแก้มกับเบียร์เย็นๆบรรยากาศฝนตกนี่เข้ากันดีมากเลยนะ